เพราะคนจีนเขาเชื่อว่าลางร้าย ถือว่าเป็นการลบหลู่ซีแงแกแงแงแง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ ใช่ไหมซินเจียยู่อี่
ใช่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
โอเค
你好ค่ะ我叫แฮปปี้
我叫เต๋าครับผม ติดเต๋าในวันนี้นะฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับผมว่าเป็นวันตรุษจีนดิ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 นอย่างที่เห็นนะครับผมแต่งชุดแดงขนาดนี้แน่นอนครับเพราะว่าเป็นสีมงคลในวันตรุษจีนนะครับเพราะว่าเราต้องแต่งตัวให้สีสันสดใสในวันตรุษจีนนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับผมขนเข้าปากปีใหม่เพิ่งผ่านไปนะครับและนี่คือวันปีใหม่จีน วันตรุษจีน คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอย่างพี่เต๋าก็มีเชื้อสายจีน ข้อห้ามเกี่ยวกับการห้ามทำในวันตรุษจีนพี่เต๋าคิดว่าน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะรู้แค่บางข้อ วันนี้พี่เต๋าแล้วก็น้องแฮปปี้จะมาบอกนะครับว่า 12 ข้อต้องห้ามที่ห้ามทำในวันตรุษจีนนี้มีอะไรบ้าง คนจีนเชื่อว่าเนี่ยการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะนำสิ่งโชคร้ายมาให้กับคนที่บ้านอ่ะจะมีอะไรบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะอ่างเปาตัวไกด์นะคะ ขออ่างเปาเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูหน่อยนะคะแฮปปี้ ไป
ข้อที่1นะครับผมห้ามทำความสะอาดบ้านห้ามกวาดห้ามถูบ้านเลย เพราะคนจีนเขาเชื่อว่าการกวาดกวานถูบ้านเนี่ยจะเป็นการนำเอาโชคลาภออกจากบ้านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรทำความสะอาดบ้านครับ ดีใจมากไม่ต้องทำวันนี้ เย้ดีใจดีใจไหมคะดีใจมากเลยค่ะ ข้อที่2ห้ามร้องไห้ในวันตรุษจีน เพราะคนจีนนะครับเขาเชื่อว่าถ้าเราร้องไห้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องให้เสียใจตลอดทั้งปีเลยครับ
ลิชชี่ไม่ร้องไห้นะเดี๋ยวเสียใจทั้งปีรู้เปล่า
เรื่องมันเศร้าอะครับพ่อเต๋า
มีอะไรบอกพ่อได้ลูก
ชี้หิวข้าวครับ
ข้อ 3 ห้ามสระผมห้ามตัดผม เพราะคนจีนเชื่อว่าการตัดผมหรือว่าสระผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ เพราะว่าคำว่าสระผมตัดผมมันไปพ้องเสียงกับคำว่ามั่งคั่งในภาษาจีน บางคนนะครับ คนจีนเนี่ยเขาไม่สระมา3 วันเลย เพื่อสะสมความมั่งคั่ง
พ่อเต๋าไว้ทรงผมอะไรเนี่ยน่ากลัว หลังวันตรุษจีนรีบไปตัดด่วนๆเลยนะ
ห้ามสระผม ข้อที่ 4 ห้ามซักผ้าคนจีนนะครับเขาบอกว่าเทพเจ้าน้ำเขาเกิดในวันตรุษจีน คนจีนก็เลยไม่นิยมซักผ้ากันในวันนี้ คนจีนก็จะไม่ใช้น้ำนะครับ ถือว่าเป็นการลบหลู่ท่านครับ
เฮ้ยแดดดีขนาดนี้จะไม่ให้ซักผ้าได้ยังไงล่ะคะ คุณแม่แฮปปี้ก็ใช้ซักผ้าตลอดเลย เราไม่ต้องซักผ้ากันหรอก เราอู้กันดีกว่า
ข้อที่ 5 ห้ามพูดคำหยาบแล้วก็ห้ามทะเลาะเบาะแว้งครับการที่เราพูดคำหยาบเนี่ยคนจีนเขาเชื่อว่ามันจะเป็นการนำสิ่งโชคร้ายเข้ามาในบ้านแล้วก็ห้ามพูดเลข4ด้วยเพราะคำว่า4เนี่ยมันพ้องเสียงกับคำว่าตายในภาษาจีนนั่นเองซีแงแกแงแงแง น่ากลัวมากอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันเข้าใจไหม
เฮ้ยอย่าแย่งกันกินสิ
เฮ้ยอย่ามาแย่งของหนูสิหนูกินก่อนนะเอาคุณแม่ก็หิวเหมือนกันเนี่ยให้แม่กินก่อนสิอ๋อโรซี่ก็กินบ้างนะอยากกินบ้าง
รอก่อนสินี่เอามาให้แล้วเนี่ย ใจเย็นๆ
อ่ะ1 2 3 four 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 ถ้วย four ถ้วยนะนี่มี four ถ้วย1 2 3 four นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆอย่าทะเลาะกันแล้วก็ห้ามพูดเลขสี่เข้าใจไหม ที่พูดไปแล้วขอโทษ
ข้อที่ 6 ห้ามกินโจ๊กข้าวต้มและก็เนื้อสัตว์ในตอนเช้าของวันตรุษจีนเทพเจ้าที่ลงมาในตอนเช้าเนี่ยเป็นมังสวิรัติเขาก็เลยจะไม่นิยมทานเนื้อสัตว์กันและส่วนที่ห้ามกินโจ๊กหรือว่าข้าวต้มเนี่ยเป็นอาหารของคนจนเขาก็เลยจะไม่นิยมกินโจ๊กกับข้าวต้ม จะทำให้เขาจนลงอะไรอย่างเงี้ย ยอกยอกยอกข้อที่ 7 ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ในวันตรุษจีน งงกันสิว่าทำไมถึงห้ามซื้อรองเท้าใหม่เขาบอกว่าคำว่ารองเท้าเนี่ยในภาษาจีนนะครับเขาออกเสียงว่าเฮ้ย HAI เฮ้ยซึ่งเหมือนเสียงถอนหายใจเขาก็เลยคิดว่ามันไม่ดีในการเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เลยห้ามซื้อรองเท้าครับรองเท้าใส่มาหลายปีแล้วยังไม่พังเลยนะครับไม่ต้องซื้อใหม่ ข้อที่ 8 นะครับผมห้ามเข้าห้องนอนของคนอื่นคนจีนถือว่าการเข้าห้องนอนของคนอื่นหรือว่าแม้กระทั่งเจ้าของห้องเนี่ยยินยอมให้เข้าถือว่าเป็นการนำเอาความโชคร้ายนะครับผมเข้ามาสู่บ้านตัวเองเข้ามาสู่ห้องตัวเองอาจจะเกิดโชคร้ายได้ควรจะนัดเจอกันนอกบ้านดีกว่าไม่ควรจะไปหากันที่บ้านเผื่อแบบเผลอตัว
ขอเข้าได้เปล่าคะเข้าได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะโชคร้ายออกไปคุยกันข้างนอกเลยค่ะห้ามเข้าโอเคไหม
ข้อที่ 9 นะครับคนจีนเขาห้ามใส่ชุดสีขาวแล้วก็สีดำคนจีนเนี่ยเชื่อว่าสีขาวแล้วก็สีดำเนี่ยมันคือลางร้ายจะนิยมใส่สีแดงจะนำความโชคดีแล้วก็ความสุขเข้ามาข้อที่ 10 ห้ามทำของแตกในบ้าน
เข้าใจไหมครับ
เพราะว่าการที่เราทำของแตกนะครับผมจะสื่อถึงทำให้ครอบครัวแตกแยกนะครับมีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้ว่ารุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้อย่างล่าสุดเนี่ยไม่มีหลักฐานด้วยแจกันที่บ้านอ่านเบอร์เริ่มเลยกลับมาถึงบ้านแตกได้ไปหมดเลย หาคนทำผิดยังไม่ได้
ใครเป็นคนทำครับ
ข้อที่ 11 ห้ามใช้ของมีคมกรรไกรตัดเล็บมีดเลื่อยกรรไกรตัดหญ้าเลื่อยตัดหญ้าทุกอย่างที่ของมีคมเนี่ยห้ามใช้เลยนะครับผม นี่เพราะคนจีนเชื่อว่าการที่เราใช้ของมีคมในวันนั้นนะครับจะเป็นการตัดโชคตัดลาภของเขาทำให้เราเนี่ยไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวยมีแต่ความจนเข้ามาแต่ขัดแย้งไหมฮะอย่างเราไหว้ตรุษจีนใช่ไหมเราก็ต้องมีหมูมีไก่เงี้ยเราก็ต้องหั่นหมูหั่นไก่กินใครมีคำแนะนำในการใช้ของมีคมในวันตรุษจีนเนี่ยแนะนำกันเข้ามาได้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมอยากรู้จริงๆว่าถ้าเขาห้ามใช้แล้วเนี่ยแล้วเราจะ adapt ไปทำยังไงได้บ้างและข้อสุดท้ายนะครับผมอันนี้อยากจะเน้นย้ำมากๆข้อที่ 12 นั่นก็คือห้ามเผลอให้ใครยืมเงินหรือพูดคำว่าไม่มีเงินในวันตรุษจีนครับบาท2บาทก็ไม่ได้นะการที่เราให้คนเนี่ยยืมเงินเราไปนะครับในวันตรุษจีนนะครับผมว่าวันปีใหม่ของจีนเนี่ยมันจะถือว่าปีนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะถูกคนมายืมของเงินตลอดทั้งปีเลยส่วนใครที่เป็นหนี้ควรจะใช้หนี้ให้หมดก่อนในวันตรุษจีนเพราะว่าถ้าเราเป็นหนี้ในวันตรุษจีนเนี่ยเราก็จะเป็นหนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันครับ
และนี่คือ 12 ข้อที่ห้ามทำในวันตรุษจีนนะคะเด็กๆโอเคไหมคะโอเคค่ะ
เป็นความเชื่อนะครับผมของคนจีนที่บอกต่อกันมาสืบทอดกันมาอันนี้คือ reference คือที่ผมหาเนี่ยผมไปดูในเว็บไซต์ต่างๆ 4-5 เว็บไซต์นะครับเขาก็ให้ข้อมูลที่ตรงกันนะครับก็เลยเอามาส่งต่อให้กับทุกๆคนลองไปทำตามดูนะครับผมมาลองดูซิว่าในปีนี้เนี่ยชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะครับผมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผมเฮงเฮงปังปังรวยรวยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมในปี 2022 นี้ครับผม Happy Chinese New Year ครับ เฮ้ยกินอะไรอะ
ร้องน่ากลัวมาก